ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะให้ผมออกมาอธิบายออกมาชี้แจงได้ยังไงถ้าเขาคิดจะฟ้องผมผมก็ฟ้องคุณได้เหมือนกัน
เรียกว่าเป็นดราม่าไม่จบซัดกันนัวๆไปเลยค่ะสำหรับอดีตคู่รักต่างวัย น้องเวฟพี่พรที่เพิ่งประกาศแยกทางกันได้ไม่นาน ก่อนน้องเวฟออกมาโต้เดือด หลังพี่พรไปไลฟ์ขายของ และบอกว่ามีเงินติดตัวทำงานเพียง 100 บาท เพราะสามีเก่าทิ้งไว้ให้แค่นี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับบอกว่าคนที่จ้างพี่พรไปไลฟ์ขายของ ถามพี่พรเรื่องนี้ หรือว่าพูดเป่าหูให้พี่พรพูดแบบนี้หรือเปล่างานนี้ก็ทำเอารถทัวร์ไปลงที่เนเงินและครูเบียร์เจ้าของแบรนด์แบบฉ่ำๆเนเงินไม่รอช้าออกมาพูดบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงของเนเงินกันค่ะ
พูดกันแบบ ผมไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยผมแค่อธิบายบอกว่าผมกับเบียร์ไม่อยู่แต่ทำไมผมกับเบียร์ต้องออกมาโดน คือง่ายๆอ่ะ ถ้า เพื่อปกป้องผมเข้าใจ ผมไม่รู้ว่ามันโชว์หน้าไม่ได้ แต่ เนี่ยเขาพูดกล่าวห้างถึงว่า NB จ้างมาทำไม NB ต้องถามแบบนี้ ทั้งที่ ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ไปไลฟ์ด้วย ทุกคนครับเห็นผมอยู่ในไลฟ์ไหมเห็นน้องเบียร์อยู่ในไลฟ์ไหมผมเข้าไปแป๊บนึงเขาไลฟ์อยู่ผมหวัดดีเสร็จแล้วปุ๊บ ผมออกมาธุระต่อ เสร็จแล้วก็จบ ทั้งที่เรื่องไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ใช่ครับ แต่เชื่อไหม เม้นหลายๆเม้น เม้นหลายๆเม้น เม้นหลายๆเม้นก็คือถึงน้องเบียร์ ผมก็เลยไม่โอเค ใช่ครับผมคือ ง่ายๆอ่ะ ถ้าพูดกันแบบนั้นๆเลยถ้าเขาคิดแบบ คิดว่าผมเอาหน้าเขามาผมยังไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าเลยผมแค่เปิดคลิปให้ดู ถ้าเขา พูดง่ายๆนะอันนี้ผมอ่านทำเมนนะถ้าเขาคิดจะฟ้องผมแต่ ผม ก็ฟ้องคุณได้เหมือนกัน ในคำว่าการแสดงความคิดเห็นหลายอย่างเลยพี่พรก็น่าจะแบบพูดอะไรสักนิดสักหน่อยก่อนแหละไม่นั้นถ้าพี่พรไม่พูดเขาคงไม่ถามหรือไม่อะไรกัน ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำนะเพราะผมไม่ได้อยู่ในการแต่ อยู่ๆมีคลิปมาบอกว่า ผมให้ฟังแต่เสียงนะรอบนี้
แล้วตังไปไหนหมด พูดได้ไหม
อ่ะ พอเรื่องมันมาถึงอย่างนี้แล้วนะทัวร์ลงเวฟ ก็ อยากจะบอกคนที่จ้างไปไลฟ์สดหรือว่าคนที่ถามพี่พรเรื่องนี้ ไม่ทราบว่าไปเป่าหูพี่พรให้พี่พรเป็นคนพูดอย่างนี้หรือเปล่า แต่ไปซักถามดีๆ ว่าเคยให้เงินพี่พรทิ้งไว้100ไหมทองซื้อให้ทุกอย่างซื้อให้ชื่อบ้านรถคอนโดชื่อพรทำให้หมด ไม่เคยทิ้งเงินไว้ให้100 เดียว แต่ไม่รู้นะว่าจะเอาดราม่าหรือเปล่าหรือว่าจะอะไรยังไง แต่ กองข่าวดีๆพี่จะทำอะไรจะให้พรพูดอะไรอ่ะพี่บอกเขาดีๆอย่าให้เขามาพูดให้เวฟเสียหายแบบนี้ นะครับเอาความจริงมาพูดครับนี่ยังทักไปหาลูกเขาอยู่เลยว่าทำคอนเทนต์หรอ คนที่จ้างไปทำคอนเทนต์หรอ ก็ยังไงก็ ออกมาชี้แจงด้วยนะครับกับกาแฟ NB ที่จ้างไป นะครับเอาความจริงมาพูดครับพี่อย่ามาสั่งให้พี่พรเขาพูดอย่างนั้น เพราะทางนี้เสียหายครับโดนโจมตีครับ นะครับ นี่นะ
ผิดที่คนถามคือผิดถูกอ่ะทุกคนสามารถใช้วิจารณญาณในการฟังได้เลยแต่คือเข้าใจไหม มันไม่เกี่ยวอะไรกับแบรนด์แล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรกับแบรนด์แล้วมันหลังจากแบรนด์แล้ว ถูกไหมครับผม มันไม่เกี่ยวอะไรกับแบรนด์แล้วมันหลังจากแบรนด์แล้วแบรนด์ NB ไลฟ์สดทำงานไปเสร็จแล้วจบก็คือจบ แล้วอ้างชื่อแบรนด์ผมไปแบบนั้นว่าให้ออกมาอธิบายแล้วผมไม่ได้อยู่ในไลฟ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ และผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้อยู่แล้วผมออกมาอธิบายเรื่องอะไรครับ
ว้ายตายแล้วก็เรียกว่าเนเงินออกมาอธิบายชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้เรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแถมเสียงของคนที่ถามก็ไม่ใช่ทีมงานกาแฟ NB ด้วยจะให้ออกมาอธิบายได้ยังไงเรียกว่าถ้าคิดจะฟ้องก็ฟ้องกลับได้เหมือนกัน งานนี้ก็ดูเหมือนจะดราม่าไม่จบความจริงจะเป็นยังไงมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ